เจริญพรเจริญสุข สาธุชนพุทธมามกาทุกท่านทุกคนวันนี้ก็ มาอยู่ในสมบูรณ์ชะแนลสมบูรณ์บรรยาย ทำเช่นเคย ท่านเข้ามาอยู่ในช่องสมบูรณ์ชะแนลแล้ว ขอให้ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กดติดตามติดใจให้สมบูรณ์บรรยายธรรม วันนี้ก็จะมาในเรื่องของเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ คือนางปฏิปูชิกา เป็นเทวดา อยู่ที่ สวรรค์ อยู่ที่สวรรค์ นางปฏิปูชิกานี่ ดำเนินความตามคัมภีร์พระธรรมบท เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาประทับนั่งอยู่ที่กรุงสาวัตถี ประทับนั่งอยู่ที่กรุงสาวัตถีทรงปรารภนางปฏิปูชิกาให้เป็นต้นเหตุ จึงตรัสพระธรรมเทศนา อันนี้ไว้ เป็น อุปานิ ไว้เป็นบุพานิ บุพานิ เหวะ เป็นคาถาบาลี บุพานิเหวะ เรื่อง นี้ได้เกิดขึ้นที่ดาวดึงส์เทวโลก คือในดาวดึงส์เทวโลกนั้น มีเทพบุตรองค์หนึ่งชื่อ มาลาภาลี มาลาภาลีห้อมล้อมด้วยนางอัปสร1,000ไปสู่สวนอุทยาน ไปสู่สวนอุทยานเทพธิดา500นาง ก็ได้ขึ้นไปเก็บดอกไม้ ที่ต้น เทพธิดาองค์ที่เทพธิดาอีก500นาง ก็ได้เก็บดอกไม้ มีพวกนั่นโยนลงมาที่พวกเทวดาที่ขึ้นไปบนยอดไม้เก็บดอกไม้บนต้น โยนลงมา แล้วก็นำมาประดับ ประดาให้เทพบุตรนั่น ในเทพธิดาเหล่านั้น เทพธิดานางหนึ่ง ได้จุติ ไปที่กิ่งไม้ ได้จุติไปที่กิ่งไม้ ของนางนั่นเอง สรีระกาย ได้ดับหายวูบไป เพราะว่านางไปตกใจ อยู่ใน ต้นไม้ที่นางขึ้น เก็บดอกไม้นั่น นางสรีระร่างกายของเทวดาองค์นั้นวูบหายไป เหมือนกับเป่าประทีปเหมือนกับดับไฟ เป่าประทีปหรือดับไฟนั่น เทพธิดานางนั่น ก็ได้ ถือปฏิสนธิในเรือนตระกูลแห่งหนึ่ง ที่กรุงสาวัตถี เป็นผู้ระลึกชาติได้ในเวลาเกิด เมื่อระลึกชาติเมื่อระลึกได้ว่าเราเป็นภรรยาของ มาลาภาลีเทพบุตร เวลาเติบโตขึ้น ได้กระทำการบูชาด้วยของหอม และดอกไม้เป็นต้น แล้วก็ปรารถนาเกิดอยู่ในสำนักของสามี ในเวลากุมารี นั่นอายุได้16 ปี ก็ได้มีสามี เวลาถวายสลากภัต ปักขิกภัต วัสสาวา สิกภัต คือถวายอาหาร ด้วยสลาก ถวายอาหารในเดือนข้างขึ้น ข้างแรม ถวายอาหารแก่ภิกษุผู้จำพรรษา ก็ปรารถนาว่า ขอการกระทำ สักการะนี้ จงเป็นปัจจัยให้ข้าพระเจ้า ได้เกิดอยู่ในสำนักของพระสามีของ ครั้งนั้น ภิกษุทั้งหลายก็กล่าวกันว่าอุบาสิกานี่ ลุกไปมาก็ต้องการแต่สามี จึงได้เรียกชื่อว่านางปฏิปูชิกา แปลว่า นางบูชาสามี นางปฏิปูชิกานั่น ได้อยู่ได้ดูแลหอฉันอยู่เป็นนิจ ได้ตักน้ำ ฉันไว้ ปูอาสนะไว้เวลา คนทั้งหลายอยากจะถวายสลากภัตเป็นต้น ก็ นำมามอบให้ว่า แม่นางปฏิปูชิกาขอให้เธอถวายของเหล่านี้แก่ภิกษุสงฆ์ นางปฏิปูชิกา ทำอยู่อย่างนี้ ก็ได้ กุศลธรรม56อย่าง56อย่างในการก้าวเท่า ไป91ก้าวเท่าไป91นางปฏิปูชิกานั่น ก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้น พอได้10 เดือนก็คลอดบุตร ในเวลาบุตรนั่นเดินได้ ก็ได้บุตรอีกคนหนึ่งอีก รวมเป็นบุตร4 คน รวมเป็นบุตร4 คนด้วยกันอยู่มาวันหนึ่ง นางปฏิปูชิกา นั่นถวาย ทานแล้ว ทำบูชาแล้วฟังธรรมแล้ว รับสิกขาบทแล้ว รับสิกขาบทแล้วก็ตาย ไปด้วยโรคอันหนึ่งซึ่งเกิดในทันใด ในเวลา สิ้นวัน แล้วก็ได้ไปเกิดในสำนักของสามีของตนอีกเช่นเคย อยู่ที่บนดาวดึงส์สวรรค์ ฝ่ายเทพธิดานอกนี้ ก็ยังประดับประดาเทพบุตรองค์นั้นอยู่ จนตลอดเวลา ถึงเพียงนี้ เทพบุตรนั่นได้เห็นแล้วจึงถามว่า ไม่เห็นเธอตั้งนานแต่เช้า เธอไปไหนมา นางปฏิปูชิกาตอบว่าข้าพเจ้าจุติ เทพบุตร จึงถาม ว่า เธอว่าอะไรนะ นางก็ตอบว่าข้าพเจ้าจุติ เทพบุตรนั่น จึงถามว่า เธอเกิดที่ไหน นางตอบว่าเกิดที่เรือนตระกูลหนึ่ง ตระกูลแห่งหนึ่งในกรุงสาวัตถี เธออยู่ที่นั่น นานสักเท่าไหร่ เทพบุตรถาม ข้าพเจ้าออกจากท้อง มารดาโดยล่วงได้10 เดือน แล้วก็ไปสู่ตระกูลของสามีในเวลาอายุ16 ปี ได้บุตร4 คน ได้ทำบุญกุศลมีทานเป็นต้น และปรารถนาท่าน จึงได้มาเกิด อยู่ในสำนักของท่าน เทพบุตร นั่นจึงถามว่า เทพบุตรนั่นจึงถามว่าพวก มนุษย์ทั้งหลาย เขามีอายุกันเท่าไหร่ นางตอบว่ามีอายุ100 ปี อายุ100 ปีเท่านั้นหรือเทพบุตรว่าก็เท่านั้นแหละนายนางตอบ เทพบุตรนั่นจึงถามว่ามนุษย์ทั้งหลาย ที่มีอายุเท่านั้น เป็นผู้มัวนอนหลับ ให้เวลาล่วงไปเปล่า หรือกระทำบุญหรือกระทำบุญให้ทานเป็นต้น ตอบว่าท่านว่าอะไรนาย บุรุษ ทั้งหลายมัวเมาอยู่ใน เป็นนิจ มัวเมาอยู่เป็นนิจเหมือนเขามีอายุตั้งอสงไขย เหมือน เขาจะไม่แก่ไม่ตายเขาเป็นคนผู้ประมาทพวกมนุษย์ทั้งหลาย มาลาภาลีเทพบุตรก็สลดใจใหญ่ว่า มนุษย์ทั้งหลาย มีอายุเพียง100 ปี เพียง100 ปีไปเกิด ยังมัวนอนหลับอยู่ เมื่อไรจึงจะ พ้นจากทุกข์ ก็100 ปีของเรา เป็นคืนหนึ่งกับวันหนึ่ง ของพวกเทพยดาเจ้าดาวดึงส์ 30 วัน ด้วยวันนั้นเป็นเดือนหนึ่ง 12 เดือน ด้วยเดือนหนึ่งเดือนนั้นเป็นปีหนึ่ง 1,000 ปีทิพย์ ด้วยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นดาวดึงส์ อายุของเทวดาชั้นดาวดึงส์นั้น นับเป็นปีในมนุษย์ได้ 2 โกฏิ 6 ล้านปี เพราะฉะนั้น แม้เพียงวันเดียวของเทพบุตรนั่น ก็ยังไม่ล่วงไป ยังเป็นเหมือนครู่เดียวเท่านั้น อันความประมาทมัวเมา ไม่สมควรอย่างยิ่งแก่มนุษย์ พวกมนุษย์ทั้งหลายผู้มีอายุน้อยอย่างนี้ ท่านทั้งหลายสาธุชน อายุของมนุษย์คนเรา แค่100 ปีก็เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของเทวดาทั้งหลาย เทวดาบนดาวสวรรค์ บนดาวดึงส์ เรามีแต่มัวเมาอยู่ในสังสารวัฏนี่ มัวเมาอยู่ในโลกนี้ ไม่รู้จักประพฤติวัตรปฏิบัติ ยังเข้าใจว่าตัวเองอายุมาก อายุตั้ง100 ปีว่าอายุมาก 100 ปีนี้ก็เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของเทวดาบนดาวดึงส์สวรรค์ ท่านสาธุชนทั้งหลาย เราควรจะเร่งกระทำบุญทำกุศลเอาไว้ เพื่อจะไม่มาประมาท จะได้ไปเกิดที่ดาวดึงส์สวรรค์ จะได้ไม่ตกนรกอบาย วันนี้ก็สมควรแก่เวลาที่อาตมามากล่าวเล่าเรื่องเทวดาบนสวรรค์ ที่จุติลงมาเกิดภายในโลกมนุษย์ แค่ไม่ถึง 5 นาที อายุของเขาได้ 50 ปีแล้ว ไม่ถึง 5 นาที อายุของเขา 50 ปี ก็ได้ตายกลับขึ้นไปเกิดที่บนสวรรค์ สามีของพระนางเทวดานี่ ก็ยังไม่ได้หนีจากร่ม พวกเทวดาทั้งหลายประดับประดาดอกไม้อยู่ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคน สวัสดีเจริญพร